หากพูดถึงบุคคลที่มีอิทธิพลต่อวงการรองเท้านะครับ ก็คงมีหลายคนครับที่มักจะตอบเป็นชื่อนักกีฬาครับ ที่นอกจากการสร้างผลงานในสนามแข่งแล้ว ยังร่วมออกแบบรองเท้าต่างๆครับให้กับแฟนๆของตัวเองทั่วโลกได้ชื่นชมด้วยครับ ในขณะที่ปัจจุบันผู้ที่ก้าวขึ้นเป็นผู้อิทธิพลในวงการรองเท้าไม่ได้มีแค่นักกีฬา แต่ยังมีพวกเหล่าแฟชั่นดีไซเนอร์แรปเปอร์นักร้อง และศิลปิน ที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงที่หลายแบรนด์ครับเริ่มขยายขอบเขตมาทำการ collaboration กับผู้คนเหล่านี้ และถ้าถามหนึ่งในบุคคลครับที่ทรงอิทธิพลในเวลานี้ครับก็คงหนีไม่พ้น Kanye West ชายที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองและพลังความคิดสร้างสรรค์ จนทำให้ Yeezy ของเขาครับโด่งดังไปทั่วโลก Kanye นะครับสร้างชื่อเสียงมาจากอะไร สั่งสมประสบการณ์จากอะไร และแรงบันดาลใจที่มีมาจากสิ่งไหน วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประวัติของเขากัน Kanye West ครับเกิดในปี 1977 ที่เมืองแอตแลนตา เมืองหลวงของรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อแม่ของเขาแยกทางกันตอนเขาอายุได้ 3 ขวบ โดยเขาได้ย้ายไปอยู่กับแม่และเติบโตที่เมืองชิคาโก ในวัยเด็กครับจนถึงวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่ Kanye สั่งสมแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เขารัก ไม่ว่าจะเป็นการแอบสเก็ตรองเท้าสนีกเกอร์ในชั้นเรียน การออกไปชมรถสปอร์ต Lamborghini กับคุณพ่อ และการไปชมภาพยนตร์แอนิเมชันญี่ปุ่นอากิระกับคุณแม่ สิ่งเหล่านี้หลอมรวมและกลายเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างสรรค์ผลงานของเขาในภายหลัง โดยเฉพาะซีรีส์รองเท้าของ Yeezy ที่เจ้าตัวเป็นคนกล่าวว่า Yeezy คือ Lamborghini ในรูปแบบของรองเท้าเลยทีเดียว และ Kanye นะครับมีทักษะทางด้านดนตรีที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับพรสวรรค์ เพราะทันทีที่drop เรียนจาก Chicago State University ภาควิชาภาษาอังกฤษ Kanye ก็เริ่มทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับแรปเปอร์ในเมืองชิคาโก และในเวลาเพียงแค่ 5 ปี ผลงานของเขาก็ได้ไปเตะตาแรปสตาร์อย่าง Jay-Z ที่ตัดสินใจดึงตัว Kanye มานั่งตำแหน่งโปรดิวเซอร์ อัลบั้ม The Blueprint ซึ่งเขาก็ประทับใจเด็กในสังกัดจนถึงขั้นเอาไปแต่งเป็นเนื้อเพลงแรปพร้อมตั้งฉายาว่า Kanye Yeezy ใน Lucifer ผลงานเพลงจากปี 2003 เนื่องจากเทรนด์ในสมัยนะครับแรปเปอร์มักจะตั้งฉายาที่ลงท้ายด้วยคำว่า Yeezy แต่ Kanye ก็อยู่ภายใต้ปีกของ Jay-Z ได้ไม่นาน เพราะเมื่อถึงปี 2004 เขาก็ตัดสินใจที่จะโบยบินด้วยปีกของตัวเอง ด้วยการเดบิวต์อัลบั้มแรก College Dropout พร้อมก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตัวเอง นามว่า Good Music ซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ดังเป็นพลุแตก จนทำให้ Kanye กวาดรางวัลจากเวทีแกรมมี่ในปี 2005 ถึง 3 ถ้วยด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นแรปสตาร์ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากการเป็นแรปเปอร์แล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่คานเย่อยากเป็นมาโดยตลอดนั่นก็คือแฟชั่นดีไซเนอร์ โดยในปี 2005 ครับ ปีที่เขากวาดรางวัลจากแกรมมี่ เขาก็ไม่รอช้าประกาศชื่อ Pastelle แบรนด์เสื้อผ้าซึ่งเป็นของตัวเอง แต่ด้วยประสบการณ์ครับที่ยังมีน้อย และจังหวะชีวิตครับที่ไม่เอื้ออำนวยอะไรให้กับเขาเลย จากการเสียคุณแม่ดอนนี่เวสก็ทำให้จังหวะที่ Pastelle จะได้เปิดตัวก็ไม่ได้เปิดตัวครับจนสุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็ต้องเป็นอันที่ล่มไปนะครับ แต่นั่นครับก็ไม่ได้ทำให้คานเย่จบความฝันของตัวเองลงเพียงแค่นี้นะครับ เขาเริ่มต้นอีกครั้งครับ จากศูนย์ด้วยการเข้าศึกษาในแฟชั่น business อย่างจริงจัง โดยฝึกงานกับแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่าง Gap และ Fendi จนกระทั่งได้เปิดตัวคอลเลคชันของตัวเองครับบนรันเวย์ Paris Fashion Week ในปี 2011 อย่างไรก็ตามเขาก็โดนสื่อจวกครับ ว่าเสื้อผ้าของเขามีความคล้ายคลึงกับแบรนด์จีวองชีซึ่งนั่นก็เป็นดาบสองคมครับ เพราะสไตล์การทำงานของคานเย่คือการผสมผสานในสิ่งที่เขาชอบ และสร้างสไตล์จากสิ่งนั้นให้มาเป็นของตนเอง ดังนั้นครับที่เขาเคยเปรียบผลงานของตนเองครับว่าบางครั้งก็เหมือนทิมเบอร์แลนด์บางครั้งก็เหมือนดีเจพรีเมียร์ ในปีถัดมาคานเย่จึงแก้มือด้วยการส่งคอลเลคชันใหม่ที่อัดแน่นไปด้วย motorcycle jacket และ fur jacket ซึ่งครั้งนี้ครับเขาทำให้เสียงตอบรับครับกลับมาดีมาก อย่างไรก็ตามคานเย่กลับถอดใจและประกาศว่าเขาจะไม่โชว์ผลงานในปารีสอีกแล้ว แม้ในเส้นทางแฟชั่นดีไซเนอร์ของคานเย่ครับจะไม่ราบรื่นมากนะ แต่ในฐานะที่เป็นนักออกแบบรองเท้าครับ โอกาสครับวิ่งเข้ามาหาเขาแบบไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งโอกาสครั้งแรกครับได้เวียนมาหาเขาในปี 2006 เมื่อแบรนด์ street เจ้าใหญ่จากเมืองเบียร์อย่าง Adidas ติดต่อมาให้คานเย่ร่วมออกแบบรองเท้าเทนนิส โดยดัดแปลงมาจากรุ่นวินเทจอย่าง Road Rover แต่ก้าวแรกกลับไม่ประสบความสำเร็จเลยครับ เพราะโมเดลนั้นไม่ได้ถูกนำมาจำหน่ายจริง ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีแบรนด์เดียวที่เข้าหาคานเย่ครับ เพราะในปีถัดมาครับ A Bathing Ape ลิงจ๋อสัญชาติญี่ปุ่นก็ดึงตัวคานเย่ไปออกแบบโมเดล Bapesta ด้วยการใช้ Drop Out Bear ที่เป็นมัสคอตประจำตัวคานเย่มาทำเป็นลวดลายครับ ซึ่งปัจจุบันครับก็มีราคา resale ที่สูงลิ่วมากกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียว และเนื่องจาก Bapesta ครับเป็นโมเดลที่มีความคล้ายคลึงอาจจะเรียกว่าเป็นฝาแฝดกับ Air Force One เลยก็ได้ครับ จึงทำให้ผลงานของคานเย่ครับแตะตาแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Nike ในปี 2007 คานเย่ครับจึงได้เซ็นสัญญาร่วมทำซีรีส์รองเท้ากับ Nike ซึ่งเป็นแรปสตาร์คนแรกครับที่ Nike ทำงานด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นครับ Nike มักจะเลือกทำงานร่วมกับนักกีฬามาโดยตลอด การร่วมมือครั้งนี้ครับได้สร้างเสียงฮือฮาสะเทือนวงการเพลง และวงการรองเท้าเป็นอย่างมาก คอลเลกชันรองเท้าครับใช้เวลานานกว่าที่คิด เพราะกว่าเราจะได้เห็นหน้าตาของโมเดลคู่แรกในปีถัดมา เมื่อคานเย่ครับใส่โมเดลต้นแบบ Nike Air Yeezy 1 ขึ้นเวที Grammy 2008 ก่อนจะวางจำหน่ายจริงในปีต่อมา และได้รับเสียงตอบรับครับอย่างเปี่ยมล้นจนทำให้โมเดลต้นแบบที่คานเย่ใส่ในงาน Grammy มีมูลค่าสูงถึง 30 ล้านบาทเลยทีเดียว ความสัมพันธ์ระหว่าง Nike กับคานเย่ครับกลับไม่ราบรื่น เพราะหลังจากวางจำหน่ายโมเดล Nike Air Yeezy 2 เขาก็ตัดสินใจยุติสัญญากับ Nike ครับ ด้วยที่เขามีเหตุผลว่า Nike ไม่ยอมให้ค่าลิขสิทธิ์และไม่ให้อิสระในการออกแบบของเขาเลย ทั้งๆที่คานเย่ครับอยากจะปั้น Yeezy ให้ไปไกลเท่าซีรีส์ลูกรักของ Nike อย่าง Nike Air Jordan เมื่อเห็นดังนั้นครับ คู่แข่งตลอดกาลของ Nike อย่าง Adidas ก็ใช้จังหวะนี้ยื่นข้อเสนอกับคานเย่ทันที ด้วยค่าลิขสิทธิ์ครับที่คิดเป็นส่วนแบ่ง 15% จากยอดขายทั้งหมด และอิสระเต็มที่ครับในการควบคุมโปรเจกต์ด้วยการเป็นเจ้าของแบรนด์ Yeezy อย่างเต็มตัว ซีรีส์รองเท้า Yeezy จึงถูกสานต่อและเปิดศักราชใหม่ในปี 2015 ร่วมกับแบรนด์ Adidas ด้วยรองเท้า Yeezy Boost 750 และคอลเลกชันเสื้อผ้า Yeezy Season 1 แต่เส้นทางเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะการทำซีรีส์รองเท้าด้วยตนเองทำให้คานเย่ครับติดหนี้ถึง 1.6 พันล้านบาทเลย อย่างไรก็ตามหนี้ก้อนนี้ครับกลับเป็นการลงทุนที่มีความคุ้มค่า เพราะซีรีส์ Yeezy ประสบความสำเร็จอย่างมากจนเกิดปรากฏการณ์ผู้คนไปต่อแถวกางเต็นท์เพื่อรอซื้อรองเท้า Yeezy และสามารถขายได้ 40,000 คู่ใน 1 นาที หลังจากการวางจำหน่าย โดยเฉพาะรุ่น Yeezy Boost 350 ด้วยรูปทรงหน้าตาและความสบายในการสวมใส่ครับทำให้ Yeezy Boost 350 เป็นรุ่นท็อปครับในตระกูลเลยทีเดียว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ คานเย่ยังคงออกแบบและพัฒนาซีรีส์รองเท้า Yeezy เรื่อยมา โดยยังคงอัปเดตรุ่นใหม่ๆและทยอยวางจำหน่ายรุ่นเดิมในหลากหลายเฉดสีมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ซีรีส์ Yeezy ของเขาเป็นรองเท้าที่เข้าถึงได้ง่าย อย่างเช่นในปี 2021 นี้ครับ มีการเปิดตัวโมเดลใหม่อย่าง Yeezy 450 และ Yeezy Foam Runner นอกจากนี้ครับยังมีสีใหม่ๆของโมเดลฮิตอย่าง Yeezy Boost 380 Yeezy 500 Yeezy QNTM Yeezy 700 V3 และ Yeezy 350 V2 ที่ได้เรียงมาวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงครึ่งปีที่ผ่านมาครับ นับรวมๆได้เกือบ 30 คู่เลยทีเดียว ทำให้มูลค่าแบรนด์ Yeezy เติบโตสูงถึง 40,000 ล้านบาท ซึ่งการวัดมูลค่าครับในปี 2019 และมีแววว่าจะสูงขึ้นไปอีก ซึ่งคันเย่ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ครับ เพราะเขายังแง้มให้ฟังอีกด้วยว่า ตัวเขาครับและแบรนด์ Adidas มีแผนจะพัฒนาให้ Yeezy เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ ในขณะที่ลายเสื้อผ้าเองก็ออกวางจำหน่ายแบบไม่ขาดสาย โดยมีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ทุกปี เรียกได้ว่าครับคานเย่คือชายที่สร้างรสชาติและมุมมองใหม่ๆให้กับวงการเพลงแรปและวงการแฟชั่น และวงการ sneaker อย่างแท้จริง เพราะผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาเหนือความคาดหมายและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆได้อย่างไม่หยุดหย่อน ด้วยเสียงตอบรับที่ไม่มีความเสื่อมคลายก็พอจะเดาได้ลางๆครับว่า Yeezy ครับอาจจะมีมูลค่าแบรนด์ที่ชนะรุ่นพี่อย่างจอแดนเลยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ